อันนี้ใบพริกทอดเด้อจ้ะพี่น้อง งามมา ส้มตำ ส้มตำ พวกคนกินแต่ตำหมากหุ่ง
โย่ คะแนนได้กินกว่า ตอนหมากหุ่งจักอยู่จังเลย
ข้าวหมดผู้เดียวคนเดียว สวัสดีค่ะ มาจ้ะ มากินส้มตำไข่หลังหมูเด้อจ้ะพี่น้อง ส้มตำ ส้มตำ
ชื่อแล้วบอกไหม
<laughs> ใช่ อันนี้ใบพริกทอดเด้อจ้ะพี่น้อง งามบ่ หากินแนวแปลกๆ ใบพริกแถวนี้หมด อันนี้ผักกะหล่ำจ้ะพี่น้อง หัวหนึ่งจูนพูนเอาเลยค่ะ มา ส้มตำ ส้มตำ พวกคนกินแต่ตำหมากหุ่ง
โย่ คะแนนได้กินกว่า
หน้าก็จะเป็นตำหมากหุ่งกับตำข้าวปุ้น เป็นอะไร จ่มหน่อยไหม บ่แซ่บมันติ
เปื่อยจัง
มันบางไปหน่อย
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
ได้
ได้อยู่ ได้อยู่ กินข้าวเหนียวกัน
ขอพอจะเปิดร้านขายได้อยู่บ่ ยุบกิน ยุบกินเลยนะ เป็นหลายๆ มันกินข้าวพี่น้อง เพิ่งตื่น
ตอนหมากหุ่งจักอยู่จังเลย ผักบัง
เอาผู้เดียวกัน จะบอกกินน้ำคอยหรอก อันนี้
กรอบครับว่ะ
อันนี้สาหร่ายพริก
มากินข้าวกันนะ
นะ บังตาเจ้า เอามาเด้อ ใส่หมด ใส่หมดพี่น้อง ค่ะ เอาหมดผู้เดียวคนเดียว ครบ 5 โมง เหลือห่างครบ 5 โมง
ครบบ่
ครบเลย <laughs> นี่ไม่ใช่ตะกุ้ง
อันเลย เบิ่ง
เบิ่งง่วงนอนไปแล้วตื่นมา อย่างไข่หลัง
หมากหุ่งก็ไปเจ้านั่นได้จับชุบ
การเนี่ยเนาะ
ให้เพิ่นกินมาเยอะ
กุ้งอะ น้ำบัวกุ้งแล้ว เพิ่นหาตอนหมากหุ่งสูง
บักนา
มันอัน
แม่นตำหุ่ง เอาละ
หลาย
ตำหุ่งกับว่า
ตำหุ่งงาม เพิ่นเฮ็ดก็งาม เผ็ดบ่เผ็ดปานใดเด้อ นายบ่ครัวตำจะเบิ่ง พ่อครัวบ่ได้เข้าหรอกพี่น้อง ตั้งกล้องให้ ตั้งกล้องให้หรอก ไปย่างเวิร์นแถวนั้นแหละ เนาะ
เอามาโลด
อ๋อ สุกแล้วบ่วะ
ยุหา
หมูจอบหมูยอครับ เพราะพี่เลยจึงจับหมากหุ่งแบบนี้ เวลาเราเคี้ยวแล้วมันเข้าไมค์ เสียงมันก็จะกรอบกรอบ ส้มตำ อะไรนะ ว้าวบ่
กรอบ
น่ะ ติดว่าบ่กรอบ แค่นั้นแหละ แซ่บ กินให้มันนะ ก็กินนำเฮา หมากหุ่งขมบ่ครับ น่ะ ไม่ขมเห็นปะ
ไม่รู้เลย
เอาบ่วงปะ
อันนั้นหมูยอ
หมูยอเอาเลยเจ้า แซ่บหลายแล้วหมูยอ แซ่บหลาย เนี่ย อันนี้
โอ้ ยำเต็มปากเลย หมูกะ
<laughs> จุดนั้นละ ทางในตำ วันหลังก็จะหั่นแบบยาวๆ
ตอนละเม็ดครึ่ง ลุง
ว่ามันเป็น
น้ำหมูนะ
หมูยอ กรอบดีเลยล่ะ
เออ มัน
นี่ เช้ายัง เอาหมดเด้อ อิ่มแล้วก็ ค่อยอิ่มเลยนะ คือตำมะม่วง หมูยอเพิ่นบ่ค่อยมักปานใดเลย แซ่บบ่
หมูยอ
ไม่เป็นไร ค่อยเว้ากันเด้อ เจ้าเคี้ยว อ้าว พี่น้อง ยังเหลือเด้อจ้า ยังเหลือหมูยอ สาวในกับบ่แออิ่มแล้วจ้า ยังเหลือบ่เบิดเด้อจ้าพี่น้อง ยังเหลือหมูยอ ผักก็ยังเหลือเนี่ยสองก้าน ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เอา กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ